สวัสดีค่ะ วันนี้พานจะพาทุกคนมาเก็บลูกพรุนต้นหลังบ้านเรานะคะ เป็นลูกพรุนต้นเล็กๆเองค่ะ แต่ว่าก็ดกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาเก็บลูกพรุนกันค่ะ เป็นต้นลูกพรุนต้นเล็กๆนะคะ นี่อายุประมาณสี่ปีค่ะ แต่ว่าดกค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะลูกพรุน เมื่อกี้เก็บไปแล้วค่ะ เก็บไปเยอะแล้วค่ะ ก็เลยนึกได้ว่าลืมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู ยังเหลืออยู่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อสักครู่นี้เก็บไปได้นี่เลยค่ะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ อะไรอะดูสิ นี่ไง โอ้บินเนี่ยบินเนี่ย ผึ้งเต็มเลย ไม่เก็บ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกพรุนเดี๋ยวเรามาเลือกกันนะคะว่า ลูกไหนใช้ได้มั่ง ลูกไหนเสียแล้วมั่งนะคะ ในบางลูกมันก็จะมี แมลงแทะไปแล้ว นี่ไม่เอาเนาะ เลือกลูกสวยๆแล้วเอาไปทำแยมค่ะเพื่อนๆ ทำแยมหรือไม่งั้นก็ เอาไปทำเค้กนะคะ เค้กลูกพรุนก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ มีสูตรเค้กลูกพรุนของคุณย่า แม่สามีอะค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆทำเนาะ สูตรอร่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้สุกแล้วค่ะ นิ่มแล้ว มาเลือกดูค่ะ ลูกไหนใช้ได้ลูกไหน เสียแล้ว อ๋อ นี่อย่างลูกนี้ใช้ไม่ได้ ทิ้งไป นี่ก็ใช้ไม่ได้ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ต้นเล็กๆเองค่ะ เมื่อกี้ เก็บไปแล้วนึกขึ้นได้ว่า อ้าว ลืมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกพรุนสวยๆค่ะ สดๆจากต้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกพรุนสดๆจากต้นค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำแยมกันเนาะ แล้วเดี๋ยวไหนๆแล้วอยู่ที่สวนแล้วจะพาเพื่อนๆไปเก็บ แบล็คเบอร์รี่กันเลยค่ะ So ค่ะ คันจะพาเพื่อนๆมาเก็บ แบล็คเบอร์รี่หรือบอมเบอร์นะคะ นี่เลยค่ะ กำลังสวยเลยค่ะทุกคนดูนี่ กำลัง สุกเลยค่ะ ที่เมืองไทยเราเรียกลูกหม่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปทำยำกินดีกว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บกันเนาะ อืม โอ้ เนี่ยกำลังหวานเลยค่ะ รุ่นนี้ ไหนอีกนี่ เยอะเลยค่ะ ต้นเล็กๆเองค่ะ ปลูกไว้หลังบ้าน ปลูกไว้ที่สวนหลังบ้านเองค่ะ แต่ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ โอ้โห รสชาติหวานเชียวค่ะ โอ้ กิ่งนู้นกิ่งนู้นก็เยอะ นู่นค่ะ กิ่งบนนู่นสวย ดำ ถือว่าดกเชียวค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ อันนี้ยังไม่สุกเต็มที่เนาะ รอให้เขาดำจะหวานมาก อันนี้กำลังจะออกเปรี้ยวนิดนึงค่ะ ยาวไปเลยค่ะเนี่ย ปลูกไว้ก็มีกี่ต้นเนาะ มีสองต้นค่ะทุกคน เนี่ยต้นหนึ่งและอีกติดกันอีกต้นหนึ่ง แต่ก็ตัดเขาทุกปีนะคะ ตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่งเนาะให้เขาแตกออกมา นี่ค่ะ เก็บต่อเลยค่ะ โอ้ โดนยอดมะเขือเทศ เกือบ หักแล้ว นี่อีก โห กิ่งนี้ดกมากเลยค่ะทุกคน ดู ดูกิ่งนี้ค่ะ โอ้โห นี่ดูเลยค่ะ ดกมาก ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดู เดี๋ยวเราไปทำแยมก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำยำแบบบ้านเราอะ นี่เลย โอ้ สวยด้วยค่ะ ตรงนี้ก็มีอีก ตรงนี้ด้วย ยังไม่หมดค่ะทุกคน มีมด มีมด ข้างหลังแอบอยู่ก็มีค่ะ นู่น ฝั่งนู้น นี่เลยค่ะ อ๊อบจ้า นี่เลยค่ะ เบอร์รี่นี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ เบอร์รี่สายพันธุ์ต่างๆเนี่ย มีประโยชน์ต่อกระเพาะอาหารลำไส้ของเราด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ใครจะไปทานเป็นอาหารเช้ากับอาหารเช้าก็ได้นะคะ สวยค่ะเพื่อนๆ นี่ฝั่งนี้ยังลูกเล็กๆอยู่เลยค่ะ ต้องรออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววาง กระจัดไว้ก่อน ย้ายกลับมาเก็บฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่เลย กิ่งนี้ดก กิ่งนี้ดก นี่ก็เก็บไปด้วย นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่สุกอีกเยอะเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ผลไม้จากสวนหลังบ้านของเรานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามคลิป แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Nee, die, aber die waren ja nicht teuer. Doch, die haben jetzt da eine ganz